อย่าลืมกดติดตามในช่อง เพื่อบ่ให้พลาดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหาร สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับคลิปนี้เราก็มาติดตามกันต่อ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การจัดซื้อจัดหาระบบอาวุธอุปกรณ์แบบต่างๆสำหรับกองทัพของไทย ในอนาคต หลังจากที่สภาพบัญหาความขัดแย้งในเขตพื้นที่ชายแดน ระหว่างไทยและก็กัมพูชานั้นกำลังกลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรง และจากเงื่อนไขดังกล่าวนี้เฮ็ดให้โครงการการจัดซื้อจัดหาระบบอาวุธหลายๆโครงการของกองทัพไทยสามารถผ่านไปด้วยดีในงบประมาณปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบหก และหนึ่งในระบบอาวุธชนิดใหม่ที่น่าจับตาเป็นพิเศษ ก็คือเครื่องบินรบขับไล่ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้และก็เข้าใจกันก่อน ว่าการนำเสนอดังกล่าวเป็นการวิเคราะห์และก็ประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เพื่อวิเคราะห์แผนการการจัดซื้อจัดหาในอนาคต และบ่ได้มีเจตนาที่จะปลุกปั่นยุแยส่งเสริมให้เกิดความขัดแย้งระหว่างไทยและก็กัมพูชาแต่อย่างใด ฉะนั้นขอเรียกร้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งโดยใช้วิจารณญาณ สำหรับปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชาปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นความขัดแย้งที่มีความรุนแรงและก็ดุเดือดที่สุด นับตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์การปะทะกันในเขตพื้นที่ชายแดนรอบแรก ซึ่งรอบที่สองกินระยะเวลา สิบสาม วันแล้ว แต่ยังบ่มีท่าทีหรือแนวโน้มที่จะจบลงง่ายๆ และยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่น่าจับตาเป็นพิเศษในอนาคตสำหรับกองทัพของกัมพูชาก็คือพวกเขาจะได้รับเครื่องบินรบขับไล่โจมตีอเนกประสงค์แบบใหม่ที่มีการสั่งซื้อนำเข้าจากจีน เพราะว่าในปัจจุบันมีการยืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่ากัมพูชามีการส่งเอาเจ้าหน้าที่ทหารของตนเองไปทำการฝึกบิน ฝึกอบรมการนำใช้เครื่องบินรบขับไล่ในค่ายของจีน โดยเฉพาะแม่นการบินเครื่องบินแบบ เค แปด สิ่งดังกล่าวนี้สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพของกัมพูชามีความต้องการจะนำใช้เครื่องบินรบขับไล่ในค่ายของจีน ซึ่งในเบื้องต้นนักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญมีการติดตามกวดสอบ โดยระบุว่ากัมพูชาสั่งซื้อเครื่องบินแบบ เจ แอล เก้า หรือว่า เอฟ ที ซี สองพัน จี ซึ่งเป็นเครื่องบินโจมตีขนาดเบาอเนกประสงค์ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงใกล้เคียงกันกับเครื่องบินแบบ เอฟ เอ ห้าสิบ ของกองทัพอากาศของไทย เนื่องจากมันสามารถติดตั้งระบบจรวดอากาศสู่อากาศแบบระยะไกลรุ่น พี แอล สิบสอง และก็ระบบต่อต้านรังสีเรดาร์รวมทั้งอาวุธโจมตีทางภาคพื้นดินแบบนำวิถี และอีกแบบก็คือเครื่องบินรบขับไล่แบบ เจ สิบ ซึ่งเป็นเครื่องบินรบขับไล่อเนกประสงค์หลากหลายบทบาทที่มีชื่อเสียงที่สุดแบบหนึ่งของจีน จากการนำใช้โดยกองทัพของปากีสถาน ที่มันสามารถสอยเครื่องบินดาซอลลาฟาตก ในระหว่างการต่อสู้กับกองทัพอากาศของอินเดีย ซึ่งเครื่องบินรบขับไล่ทั้งสองรุ่นนี้ ถือว่ามีแนวโน้มสูงที่กองทัพของกัมพูเชียจะนำเข้ามาประจำการ ซึ่งไวที่สุดก็คือประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบหก และเนื่องจากมันเป็นเครื่องบินที่มีขีดความสามารถในการติดตั้งระบบอาวุธแบบระยะไกล สิ่งดังกล่าวนี้จะเฮ็ดให้การปฏิบัติงานของเครื่องบินรบขับไล่แบบ เอฟ สิบหก และก็แบบ Gripen ซี ดี ของกองทัพอากาศของไทยนั้น อาจจะต้องมีปัญหาติดขัดในอนาคต และถึงแม้นว่าในปัจจุบันกองทัพอากาศของไทยจะมีการประกาศจัดสรรเงินงบประมาณ ในการจัดซื้อจัดหาเครื่องบินรบขับไล่แบบ Gripen อี เอฟ จากสวีเดนแล้วก็ตาม ซึ่งเป็นรุ่นที่มีความทันสมัยที่สูงกว่า Gripen แบบ ซี ดี ซึ่ง Gripen อี เอฟ ตัวใหม่ของไทยสามารถติดตั้งระบบจรวดมิสไซล์ที่มันยิงได้ไกลสูงถึงระดับ สองร้อย กิโลเมตร แต่ก็บ่ควรที่จะประมาทเครื่องบินรบขับไล่จากฝั่งกองทัพของกัมพูเชีย อย่างเช่นในรุ่น เจ สิบ ซี ซึ่งมันสามารถรองรับอาวุธแบบระยะไกลได้โดยเฉพาะแม่นจรวดแบบ พี แอล สิบห้า อี ที่ยิงได้ไกลสูงถึงระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะการยิงนอกระดับสายตา เพราะฉะนั้นแล้วช่องว่างระหว่างเครื่องบินรบขับไล่ของกัมพูเชียและก็เครื่องบินรบขับไล่ในฝั่งของไทย ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ว่าใกล้เคียงกัน และด้วยเหตุผลปัจจัยดังกล่าวนี้เฮ็ดให้ปัจจุบันกองทัพอากาศของไทยเอง ก็ยังบ่ได้ละเลิกความพยายามในการจะสั่งซื้อเครื่องบินรบแบบใหม่จากทางสหรัฐ โดยเฉพาะแม่นในรุ่น เอฟ สามสิบห้า เอ ที่มีการตั้งเป้าที่จะจัดหาก่อนหน้านี้ แต่ว่าถูกยกเลิกไปเนื่องจากสหรัฐบ่ยอมขาย ซึ่งหลายคนนั้นก็อาจจะฮู้ดีเหตุผลของทางสหรัฐก็คือมีการประเมินว่ากองทัพอากาศของไทยยังบ่พร้อมที่จะนำใช้ เอฟ สามสิบห้า ในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานของกองทัพอากาศยังบ่มีความเป็นระเบียบหรือความปลอดภัยเพียงพอในการจะรักษาเทคโนโลยีของ เอฟ สามสิบห้า เฮ็ดให้สหรัฐนั้นเสนอขายตัวเลือก เอฟ สิบหก Viper บล็อก เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบสอง ให้กับกองทัพอากาศของไทยแทน แต่กองทัพอากาศของไทยนั้นก็ปฏิเสธ และก็ไปซื้อเอา Gripen อี เอฟ จากสวีเดน ซึ่งเป็นเครื่องบินรบในรุ่น สี่จุดห้า ขั้นสูง และถึงแม้นว่าเครื่องบินรบขับไล่แบบ จา สามสิบเก้า Gripen อี เอฟ จะมีความทันสมัยสูงเพียงใดก็ตาม โดยการนำใช้เทคโนโลยี เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เข้ามาทำการควบคุมระบบการบินของ Gripen อี เอฟ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ยังบ่สามารถที่จะนำเอาไปต่อสู้หรือเทียบได้กับ เอฟ สามสิบห้า ของทางสหรัฐ สิ่งดังกล่าวนี้ได้รับการพิสูจน์จากการซ้อมรบ ของสหรัฐและก็พันธมิตรที่ได้มีการสรุปผลการต่อสู้ระหว่าง เอฟ สามสิบห้า และก็กิปเพนในรุ่น อี เอฟ ซึ่งผลปรากฏว่าเครื่อง เอฟ สามสิบห้า ของทางสหรัฐนั้นสามารถเอาชนะกิปเพน อี เอฟ ได้ ในระดับที่ว่าคะแนนห่างชั้นกันหลายเท่า ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นที่เฮ็ดให้ เอฟ สามสิบห้า มีความได้เปรียบนำหน้ากิปเพน ก็คือระบบ Avionics ระบบการควบคุมภายใน ระบบการสื่อสาร ระบบเซ็นเซอร์ในการกวดจับ ระบบเรดาร์ ตลอดถึงระบบอาวุธ ไปจนถึงความไวและก็ความคล่องโต รวมทั้งขีดความสามารถในการหลีกเลี่ยงการกวดจับ หรือว่ามันมีค่า อาร์ ซี เอส ที่ต่ำ ก็คือเป็นเครื่องบินรบแบบล่องหนเฮ็ดให้การกวดจับของกิปเพนนั้นเป็นไปได้ยาก ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เฮ็ดให้ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐสามารถเอาชนะเครื่องบินรบขับไล่แบบกิปเพน อี เอฟ จากค่ายของสวีเดนได้ ในคะแนนที่ว่านำห่างกันหลายเท่า ซึ่งสรุปก็คือเทคโนโลยีของ เอฟ สามสิบห้า นั้นถือว่ามีความใหม่และก็มีความอัจฉริยะสูง ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้จึงบ่แปลกใจที่กองทัพอากาศของไทยนั้นจะมีความต้องการสูงที่จะประจำการเครื่องบินรบขับไล่ในรุ่นดังกล่าวนี้ เพราะว่าลำพังแต่เครื่องบินรบขับไล่แบบ เอฟ สิบหก Gripen ซี ดี และก็แบบ Gripen อี เอฟ อาจจะบ่เพียงพอต่อกับความต้องการ เนื่องจากว่าในปัจจุบันภัยคุกคามของไทยนั้นเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะแม้ในฝั่งของกัมพูเชีย ซึ่งพวกเขาเตรียมที่จะรับมอบเครื่องบินรบขับไล่รุ่นใหม่ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งแน่นอนว่าจะหนีบ่พ้น เจ แอล เก้า หรือ เอฟ ที ซี สองพัน จี รวมทั้งแบบ เจ สิบ ซึ่งเครื่องบินรบเหล่านี้มีประสิทธิภาพสูงในปัจจุบัน และสิ่งที่น่ากังวลใจบ่แพ้กันในปัจจุบันก็คือ กองทัพของกัมพูเชียพวกเขายังมีการสั่งซื้อระบบป้องกันภัยอากาศแบบใหม่จากจีน ปัจจุบันนี้ก็คือแบบ เค เอส หนึ่ง และในอนาคตก็จะมีการประจำการ เอฟ เค สาม ซึ่งมีการสั่งซื้อไปแล้ว ซึ่งระบบเหล่านี้สามารถกวดจับเครื่องบินรบขับไล่ได้ทุกชนิด ซึ่งมันจะเป็นการดีถ้าหากว่ากองทัพของไทยได้ เอฟ สามสิบห้า มาประจำการ ซึ่งเป็นเครื่องบินแบบล่องหน จะเฮ็ดให้สามารถบินเข้าโจมตีเป้าหมายต่างๆได้ทุกจุด อยู่ในเขตพื้นที่ของกัมพูเชีย ตลอดถึงเมืองหลวงกรุงพนมเปญ โดยที่กองทัพของกัมพูเชียนั้นจะบ่สามารถกวดจับ เอฟ สามสิบห้า ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การจัดซื้อ เอฟ สามสิบห้า ของทางกองทัพอากาศของไทยนั้นอาจจะบ่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ แต่ว่าในอนาคต มีโอกาสแนวโน้มความเป็นไปได้สูง ซึ่งทางสหรัฐเองมีการพัฒนาเครื่องบินรบขับไล่แบบใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้น พวกเขาจะสามารถขาย เอฟ สามสิบห้า ให้กับกองทัพอากาศของไทยได้ โดยบ่ต้องกังวลใจเกี่ยวข้องกับการรั่วไหลของเทคโนโลยี และจากการวิเคราะห์ประเมินการโดยส่วนตัวของทางแอดมินคิดว่ากองทัพอากาศของไทยจะสามารถซื้อ เอฟ สามสิบห้า ได้ประมาณห้าปีข้างหน้า ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆสำหรับการจัดซื้อเครื่องบินรบขับไล่ในเจนที่ห้านี้ อย่าลืมกดติดตามในช่อง เพื่อบ่ให้พลาดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหาร